แล้วก็ได้ไปบิณฑบาตเขาก็ได้ดูสวยๆงามๆ ใช่ไหม นี่แหละเขาก็อาศัยหล่อเลี้ยงตัณหาเขาตรงนี้แหละที่ว่า <coughs> กลับมาก็มาปรุงแต่งจินตนาการว่าเออยังมีคนงามๆอยู่นะอะไร ทีนี้วิธีการเธอต้องมองยังไงรู้ไหม มองเขางาม แต่ก็ต้องมองให้มีความรู้สึกว่ายินดีกับเขา ทำไมเขาเกิดมางามเพราะเขาทำกรรมที่งดงามมา เขาจึงได้อัตภาพที่งาม ฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้เขาเนี่ยประพฤติกรรมที่งดงามละเอียดอ่อนแบบเนี้ย แต่คนบางคนเกิดมาไม่งามมาจากการประพฤติกรรมที่หยาบ ประพฤติกรรมที่ไม่งามจึงได้อัตภาพที่ไม่งาม ทีนี้มีสองส่วนใช่ไหม งามทางด้านรูปกายกับงามในทางด้านของนามนามธรรม บางคนเนี่ย รูปกายงามจริงแต่นามธรรมไม่งาม ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องดูว่าเออนามธรรมเขางามไหม ก็คือสภาพจิตของเขา ก็ไปดูตั้งแต่นู่นน่ะปฏิสนธิจิตภวังคจิตของเขานู่นน่ะ บางคนมีปฏิสนธิภวังค์เนี่ยที่มีโลภะโทสะโมหะ แวดล้อม พวกนี้ก็ไม่ค่อยงดงาม แต่ถ้าคนมีปฏิสนธิภวังคจิตที่มีความไม่โลภความไม่โกรธและปัญญาแวดล้อมมาก หนาแน่นมากบุคคลแบบนี้เขางามทั้งกายและทั้ง นามธรรมเลย เธอก็ต้องคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ไปยินดีแค่รูปกายงามแต่เธอไม่เข้าใจกรรมและผลของกรรม ถ้าไปเข้าใจงาม ไปเห็นว่างามแล้วก็ติดใจใฝ่กสันอันนี้เป็นราคะ เป็นตัณหา แล้วก็ไปยึดมั่นว่าคนคนนี้งามเราอยากเห็น เราอยากชื่นชมเราอยากได้มาเป็นของเราเป็นอุปาทานก็อีก ไปไปมามาก็กลายเป็นติดใจใฝ่กสัน กลายเป็นคนบ้า นะเพื่อเจอบ้าแล้วก็ติดติดรูปลักษณ์ และติดรูปลักษณ์เป็นยังไงแล้วก็แย่งกัน ใช่ไหมบรรดาหมู่สัตว์ก็แย่งกัน สมมติถ้าเธอในกำลังที่ไปเห็นกายของบุคคลอื่นเพศตรงข้ามงาม แล้วโลภะเกิดราคะเกิด เธอเสียชีวิตในขณะนั้น เธอก็ไปเกิดในครรภ์ของเธอ เอาถ้าเธอไม่พร้อมมีปฏิสนธิไม่มีลูกเธอก็เกิดเป็นพยาธิ ในท้อง เป็นหนอน <coughs> คิดดูดิ ถ้าไม่เกิดในร่างกายก็ไปเกิดเป็นเหา หรือไม่อย่างนั้นก็จำได้ไหมที่มี สามี โดนตัดคอ แล้วเกิดราคะในภรรยา ก็เลยไปเกิดเป็นงูเขียวอยู่ในบ้านภรรยา ตอนนั้นภรรยามีชู้ มีชู้กับน้องชาย ตนเองไปเกิดเป็นงูเขียว ก็รอจังหวะอยู่ เมื่อไหร่เนาะ ไอ้ อดีตภรรยาจะออกจากห้อง พอเขาออกจากห้องตอนนั้นเป็นงูตัวเล็กๆก็เลยกระโดดใส่เขา เขาก็ตกใจ คว้ามีดตัดคอเอ้า ตอนนั้นกำลังเกิดราคะอยู่นี่ เสียชีวิตจากงูเขียว ก็เลยมาเป็นสุนัข สุนัขในบ้านนั้นนะ พอสุนัขนั้นโตคลอดมาเป็นสุนัขเล็กๆมันก็คอยดูมันรักเจ้าของบ้าน มันเคยเป็นอดีตเมียมัน คอยแหงน เฝ้า เอาทีนี้พอเขาออกจากบ้านวิ่งพันแข้งพันขารักเขาอะรักกระดิกกระดิกกระดิกหางวิ่งพันซ้ายพันขวาไม่ห่าง ชาวบ้านก็พากันโอ้นายพรานมาแล้วนายพรานมาแล้ว อายเขาที่ไปที่ไหนคนก็ล้อว่านายพรานนายพราน นึกในใจว่ามันเกลียดอยู่แล้วตัวเองเคยเกลียดสามีอย่างไร ไปเปลี่ยนสภาพเป็นงูก็เกลียดเปลี่ยนสภาพร่างกายเป็นสุนัขก็เกลียดอีก ก็เลยหลอกล่อไปที่ท่าน้ำพอเอาอะไรไปให้กินหน่อยก็เอาเชือกมัดถ่วงด้วยหม้อ โยนลงน้ำ ได้หม้อที่ถ่วงหินเนี่ย ไอ้สุนัขตัวนี้ก็จมมันกำลังรักอยู่แล้วมันจมดิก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  มาอีกรอบหนึ่งเลยทีนี้มาเป็นลูกวัว ในบ้านนั้นเลยโอ้โหพันซ้ายพันขวาอีกก็จัดการฆ่าวัวอีก ความรักมันยังไม่สางซา จากงูสุนัขวัว แต่นี้เลยมันมา สัมพันธ์กับน้องชายของตนเองอดีตน้องชาย ได้เหตุปัจจัยก็เลยมาปฏิสนธิเป็นลูกเลย อ่าเป็นลูกเธอเขาให้เรียบร้อยเลย อ่าพอเป็นลูกแล้วแต่นี้ออกมาทำไง พอคลอดออกมาปุ๊บ อยู่อยู่แปดเดือนเก้าเดือนพอคลอดปุ๊บออกมามันระลึกได้ ไอเด็กคนนี้ระลึกได้เอาแต่เนี้ยอันนี้มันเห็นเป็นไอคนนี้ฆ่าเรามา เออฆ่าเรามาตั้งแต่เป็น เป็นมนุษย์ที่เป็นสามีถูกให้น้องชายเอามีดตัดคอมัน จากจากมนุษย์มาเป็นงูเขียวจากงูเขียวเป็นสุนัขจากสุนัขมาเป็นวัวจากวัวมาเป็นมนุษย์อีก โอ้โหแต่เนี้ยมันร้องมันไม่ให้แม่มันจับ ร้องดิ้นตัวเขียว มันกลัวมันกลัวโดนฆ่า ต้องเอาไปไว้กับตา ตาก็ไปเลี้ยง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  จนมันโตขึ้นมา พอโตขึ้นมาก็มันพอพูดได้ก็เลยถามว่าเองแม่กลัว ทำไมไม่กินนมแม่ทำไมร้อง มันบอกไม่ใช่แม่เพชฌฆาต ก็เลยเล่าให้ฟังมันจำได้หมด โอ้พอเล่าว่าอย่างนั้นไปเสร็จทั้งตาทั้งหลานร้องไห้ พอมันโตขึ้นมาหน่อยก็ได้พากันไปบวช บรรลุหมดเลย ทั้งตาและหลานบรรลุ เนี่ย นี่เหมือนกัน ที่เธอเกิดราคะในท่านผู้ใด แสดงว่า ผู้หญิงคนนั้นมันเคยอะไร มันเคยเกี่ยวข้องกับเธอมา แล้วก็นั่นแหละมันเคยทำบาปด้วยกันมา มันเธอเดินทำบาปด้วยกันมาพอเห็นกันไม่ได้ เห็นแล้วก็เธอก็ติดใจใฝ่กระสันต่อให้แก่ก็รัก แก่ก็รักเหมือนเธอเห็นเนี่ย คนอื่นมองน่าเกลียดแต่เธอมองโอ้น่ารัก แล้วก็เกิดโลภะโสมนัส แล้วก็ไปคิดกรรมชั่วในที่ลับ คิดถึงเขาภาวนา อยากเห็นเขา ใช่ไหมไปนอนแล้วก็บอกอาจารย์บอยว่าไปท่องหนังสือ ที่ไหนได้ไปปล่อยราคะให้เกิดขึ้นหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่กับราคะนั่นแหละ แล้วก็บอกเครียดแต่นี่เครียดใช่ไหมเครียด เข้าใจยัง มันมาแบบนี้แหละมันมาจากเธอปล่อยให้ราคะมันเกิด โอเคยังตอนนี้ วิธีแก้ทำไง วิธีแก้ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้ราคะมันเกิดแล้ว เราเป็นทาสมันมานานแล้ว เรื่องอะไรเราจะมา บ้าๆบอๆกับเรื่องเหล่านี้เสียเวลาเวลา เราจะมองเขาด้วยราคะทำไม การมองบุคคลอื่นด้วยราคะหนึ่งประทุษร้ายตัวเองด้วยสองประทุษร้ายคนอื่นด้วย เบียดเบียนตนเองด้วยเบียดเบียนคนอื่นด้วยเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายด้วย ราคะมันเป็นไฟนี่ ทำไมเรามนุษย์เรามี สติปัญญาเพียงพอที่จะให้เมตตาเกิดก็ได้กรุณาเกิดก็ได้มุทิตาเกิดก็ได้ ให้สติสัมปชัญญะเกิดก็ได้ทำไมต้องต้องไปแค่ช่องราคะอย่างเดียวล่ะ ใช่ไหมล่ะ ยิ่งเราก็มีโรคเบียดเบียนขนาดนี้ สภาพร่างกายก็อ่อนแอขนาดนี้ แล้วก็สติปัญญาก็พอประมาณแบบนี้จะทำร้ายตัวเองไปขนาดไหนเนี่ย โอ้ไม่เอาดีกว่า ก็สมาทานว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ทำราคะให้เกิดกับท่านผู้นี้อีก ไปบอกกับเขา เนี่ยบอกกับเขาเลยเนี่ย ผมมีจิตลามก มีราคะกับเธอกับพี่กับป้าแบบนี้ นะต่อไปจะไม่ให้เกิดอีกแล้วครับ ในตั้งสัจจะเลยได้ไหม ได้ป่ะ มันต้องกล้าหาญอย่างนั้นแหละเข้าใจว่าวิธีปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติแบบนั้น เวลาเกิดโทสะกับใครก็ไปบอกเขา ว่าโอ้เรามีจิตลามกเกิดโทสะคิดประทุษร้ายต่อไปจะไม่ให้เกิดอีกแล้วครับ เข้าใจไหมล่ะเหมือนเธอมาคิดไม่ดีกับพระแล้วก็มาบอกกาเยนวาจาโยเจตสาวาทุกวัน ใช่ไหม เธอไม่บอกเหตุเนี่ยว่าคิดยังไงเธอต้องบอกตรงๆไม่ต้องมาท่องอะไรมันหรอก ก็บอกว่าเนี่ยผมคิดไม่ดีกับท่านอาจารย์บอยครับ ท่านอาจารย์บอยให้ผมท่องหนังสือผมเลยเคืองเลยเงี้ยต่อไปผมจะไม่ให้เกิดแล้วครับโอเคไหมได้ไหม ไม่ต้องไปท่องเป็นทางการแล้วพูดมันตรงไปตรงมาแบบนี้ไอ้ทางการนี่แหละมันตาหลบเลี่ยง ทำให้ทำบาปดีนัก ทำดีทำท่าเป็นผู้ดีอ่ะเสแสร้งแกล้งว่าเป็นคนดีอ่ะเข้าใจยัง เอาอายอายไม่ต้องอายแล้ว มันมาถึงวันนี้แล้ว เข้าใจยัง ว่าเข้าใจแล้ว ไม่ต้องไปอายแล้ว ไอ้รูปแบบนี่มันมันสร้างให้มนุษย์หลบเลี่ยง พอมาถึงก็เสแสร้งแกล้งว่ากายเยนวาจาเยาเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตะเลสังเวริตุงวพุทเทก็ไปทำบาปต่อไป ถือว่ากูปลดเปลื้องแล้วทำเหมือนอะไร ทำเหมือนในล้างบาปของคริสต์เขาเนี่ยไม่เอา พอไปทำผิดขึ้นมาก็ไปหาพระเจ้าแล้วก็ไปล้างบาปเสร็จแล้วก็ไปทำต่อ ถือว่าบาปหมดแล้วพระเจ้าอภัยให้เราแล้วเนี่ยอย่างนี้ไม่เอา เข้าใจยังแต่เนี้ย เนี่ยเข้าใจกินใหญ่เลยแต่เนี้ย <coughs> ราคะเกิด ท่านกมลสีโลเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
เข้าใจว่าไง
เข้าใจว่าถ้าเรามีจิตราคะกับใครสักคนนั้นแปลว่าเราเคยมีเราเคยมีกรรมเก่ากับเขา
ใช่ไปเบียดเบียนเขา
อ่าแล้วเราควรที่จะพิจารณาพิจารณาด้วยว่าถ้าราคะมันยังเกิดอยู่กรรมหรือวิบากมันก็จะเกิดต่อเนื่องไปอีก
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ เป็นยังไงครับสุดท้ายก็เหมือนกับว่าเราก็โดนเอาเข้า
ไปไปเบียดเบียนเขาไปประทุษร้ายเขาไม่ได้ไปหวังดีอะไรกับเขาเลย เห็นไหม เราเกิดราคะกับใครนะทำอะไรกับเขาบ้าง เวลาใครเกิดราคะกับเราเขาทำอะไรกับเรา เบียดเบียนกันอยู่นั่นแหละงองแงงงองแงงเบียดเบียนกัน โอ้ยเป็นศัตรูกันมาไม่รู้กี่รอบ ไม่จบ เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ต้องไป หวงหึงโกรธ เล่าร้อนมันถามดิถามคนที่มีครอบครัวมาดิ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นศัตรูกัน เป็นคู่เวรกันอยู่นั่นแหละจ้องอะไรกันสารพัดหมด โอ้ วิ่งงอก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 กัน <coughs> ใช่ไม่ใช่ <coughs> นั้นเกิดราคะกับใครแล้วก็เบียดเบียนคนนั้น เกิดโทสะกับใครแล้วก็ประทุษร้ายเขา <coughs> อย่าเที่ยวไปปล่อยเด็ดขาดนะ อันนี้เที่ยวไปมองเขาก็เกิดราคะ ทำตาไปเยิ้มอะไรกับเขา ที่ไหนได้เบียดเบียนตัวเองอย่างหนัก และลองคิดดูทีนะ ใน ในใน กระแสชีวิตของเธอ เป็นที่ตั้งของราคะ ของเรา แปลว่าเราได้หย่อนเชื้อปฏิสนธิไว้หมดเลยทุกจุด นั่นแหละเป็นที่เกิดได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัณหามันก็ไปไปหย่อนในนั้นไปหมด มันพร้อมที่จะไปปฏิสนธิใน ทวารหนักของเธอก็ได้ในทวารเบาก็ได้ ปฏิสนธิในทวารจมูกก็ได้ในทวารปากก็ได้ ในทวารหูก็ได้ ในในในผมก็ได้ ในขนในเล็บก็ได้ในฟันในหนังในเนื้อสามารถไปถือปฏิสนธิได้หมดเลย นี่ตัณหา
อาจารย์ขอโอกาสถามได้ไหมครับคือในอดีตอย่างเงี้ยผมอะเคยมีประสบการณ์ว่าเออเราเราเจอผู้หญิงคนนี้เอ้ยสวยจังเลยเอ้ยชอบเขาจังเลยอะไรเงี้ยมันก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่หลังจากมาบวชเนี่ยมันรู้สึกว่าความรู้สึกนั้นมันไม่มีเลยครับทีนี้ผมเคยอยากจะตอบสอบถามว่าการเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรากำลังข่มมันอยู่แต่ว่าการข่มตรงนี้มันจะไม่รุ่งเขาเรียกว่ามันจะไม่ได้เป็นไประยะนานใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆมันยังไม่ได้เหตุปัจจัย
ครับ
เดี๋ยวว่าได้เหตุปัจจัยมันก็เกิดอีกเพราะเรายังละไม่ขาด
เพราะว่า เราต้องฝึกตัวของอสุภกรรมฐานให้มันชำนาญ
ต้อง ต้องมนสิการ ต่อตั้งเจตนาต่อว่า ถ้าเจออีก ได้เห็นอีกในปัจจุบันแม้ในอนาคต จะไม่ทำราคะให้เกิดขึ้นในกระแสชีวิตนี้อีก ตลอดกาลและตลอดไปจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ต้องตั้งเจตนาละบาปเก่า ทุจริตเก่าอกุศลกรรมเก่าด้วย แล้วไม่ให้บาปใหม่เกิด ไม่ให้อกุศลกรรมใหม่เกิดแล้วก็ต้องเพียรในการเจริญกุศล เพื่อจะละมันให้ได้เด็ดขาดวันนี้เราได้ละได้แค่แต่ทางคะ แต่เราจะต้องละให้เป็นสมุเฉทประหารให้ได้สักวันหนึ่ง ต้องตั้งอย่างนั้นเลย ถ้าไม่ตั้งเขาไว้เดียวเถอะ พอได้เหตุปัจจัยขึ้นมาก็ไปเป็นทาสมันอีก แล้วก็ไปหลงมัวเมาก็ไปทำกรรมชั่วกันอีกนี่เป็นแบบนี้ เขาเกิดราคะกับเราเขาก็ไม่ได้หวังดีกับเรา เราเกิดราคะกับเขาเราก็ไม่ได้หวังดีกับเขา ทั้งราคะโทสะโมหะเนี่ยใครทำให้เกิดก่อนแปลว่าคนคนนั้นไม่ได้หวังดีต่อกันและกัน มีความประสงค์ร้ายต่อกันและกัน ฉะนั้นไอ้คำว่าเมตตาไอ้คำว่ารักเนี่ยมันรักแบบตัณหาเนี่ย ก็รักแบบเมตตา มันมันมันเป็นเส้นบางๆแค่นั้นเอง วันนี้เป็นวันไอ้วาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ เนี่ยวันนี้ไอ้สิบสี่เนี่ย เนี่ย ไอ้วัน ไอ้นักบุญวาเลนไทน์เนี่ย ไอ้พวกที่ไปเป็นบาทหลวงแล้วไปแอบแต่งงานให้คนอื่นเขาที่เขาจะเอาไปเป็นทหารเนี่ยแหละ แล้วไปไปมาๆก็เลยก็ถูกจับเพราะเขาห้าม ห้ามแต่งงานในช่วงที่เขาต้องการผู้ชายไปทำทหารใช่ไหม ไอ้อยู่ต่อมาเจ้านี้ก็เลยถูกจับติดคุก แล้วต่อมาตัวเองก็ไปหลงรักใครกัน ลูกสาวผู้คุมก็อีก ไปไปมาๆก็เลยถูกประหารชีวิตเขาก็เลยประวัติไอ้เจ้านี้ขึ้นมามาเป็นนักบุญวาเลนไทน์ประวัติแห่งความรัก ไปไปมาก็มันก็มาทำนองแบบนี้แหละ ไอ้รักแบบนี้มันรักด้วยตัณหา ของคริสต์เนี่ย วันนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า วาเลนไทน์ในพุทธศาสนา <laughs> เดี๋ยววันบ่ายสองเราจะคุยกันเรื่องนี้ เราจะคุยวาเลนไทน์ในพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันมีปัญหามากครับ มีปัญหาตรงไหนรู้ไหมมีปัญหาเด็กโบราณนะแต่ปัจจุบันไม่รู้มีเปล่า เด็กสมัยโบราณเนี่ย เขาจะเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์กันวันนี้ เขาถือว่าให้สิ่งที่ดีกับคนที่เขารักแล้วทีนี้มันก็ท้องก่อนแต่งสมัยก่อนเนี่ยที่วัดกลางเนี่ย เด็กนักเรียนเนี่ย มันไปท้องพอท้องแล้วมันก็มีลูกคนก็ไป เอาลูกออกใช่ไหม พอลูกออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผลปรากฏเด็กมันก็เสียชีวิตในท้อง แล้วก็มาเผาเนี่ย เขาก็พามาไม่เอาผู้หญิงมาแล้ว แต่ผู้พ่อเขาก็เอามาเอาเด็กเล็กๆมาที่มันเสียชีวิตแล้ว มาหาพระที่เนี่ย เยอะมาก เป็นปัญหาในยุคก่อนนู้นเลยนะอันนี้ยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว แล้วมันตัวมันขนาดแขนแล้วไง ไอเด็กที่มันถูกบีบออกนะตัวขนาดแขนเนี่ย มาเรื่อยเลยอ่ะเป็นปัญหามาก ไปไปมาพระอาจารย์ก็เลยจัดโครงการในอบรม ที่โรงเรียน แล้วก็พูดเรื่องไอ้วาเลนไทน์นี่แหละเป็นปัญหาเหลือเกิน ไอ้วาเลนไทน์วันเสียตัวกันเนี่ย <laughs> แล้วต่อมามันก็สมัยก่อนมันไม่ค่อยป้องกันกันใช่ไหม มาต่อมาก็มีการรณรงค์เรื่องป้องกันก็น้อยลงขนาดน้อยลงยังพลาดเลยครับ น้อยลงยังพลาดเลย ทีนี้ไปไปมามา ทีนี้พระเดือดร้อนดิ ตอนนั้นพระก็จะอยู่กันเป็นเงี้ยอยู่เป็นป่าทั้งหมดเลยบริเวณเหล่านี้ ไอ้เด็กมันร้องนะ เด็กเนี่ยไอ้ผีเด็กมันร้อง โอ้โห เนนก็กลัวเพราะเยอะไอ้พระก็กลัวกันร้องเสียงร้องร้องเป็นว่าเล่นด้วยกลางวันก็ได้ยินเสียงโอ้มันขนาดนั้นสมัยก่อนเป็นป่ามันป่าช้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ คือคือมาเบ็ดเสร็จก็มันเล็กๆไว้อย่างนั้นเลยฝังมันดีกว่าเขาก็ฝังฝังฝังไว้ตามต้นไม้ใช่ไหมครับ เมื่อ เมื่อช่วงทำไอ้เนี้ย เมื่อทำไอ้ไอ้ตัวลานธรรมเนี่ย ตอนนั้นนะพระอาจารย์ก็เอาโยมมานั่งตรงหินที่โยมบีทำอ่ะ นั่งกันเป็นแถวนั่งสมาธิกัน เออตอนนั้นก็ที่ เออ ขุดท่อ ท่านวันที่ขุดท่อ <coughs> ที่จะน้ำลงเนี่ย <coughs> แล้วก็ไป <coughs> ไปที่ ต้นซึก มันมีรากต้นซึกขนาดขาเนี่ย แล้ว ไอ้ช่างไอ้คนที่ขุดท่อไปตัดรากซึก พระอาจารย์ไปเห็นเอ้าตายแล้ว เฮ้ยต้นซึกตายแน่นอนนะเนี่ย พระอาจารย์ก็เลยตำหนิว่าใครให้ท่านมาตรงนี้บอกโอ้ หลวงพี่วันว่างั้นพระอาจารย์ก็อุ้ย ทำไงแล้ว ตัดขาดไปซะแล้ว ตอนนั้นพระอาจารย์ก็เออทำไงเนาะไม่ให้ต้นไม้มันเสียชีวิต ก็เลยเอาโยมมานั่งอธิษฐานกันนั่งกลางวันเนี่ยครับ สวดมนต์กันอะไรกัน ไปไปมา สามคน ที่นั่งน่ะได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่า พระอาจารย์ที่แรกก็นึกว่าใครมาร้องกลางวันเลยนะครับ มันยังมาร้องอยู่เลยทุกวันเนี่ย มันขนาดร้องให้ให้โยมได้ยินเลยว่างั้นเถอะ เนี่ย เด็กร้อง เอออันนี้ก็อันนี้คือคนได้ยินเองและได้ยินเหมือนกันหมด สามคนนั่งอยู่คนละมุมแต่ได้ยินเสียงเป็นเด็กร้องไห้ อ่าสันนิษฐานก็ว่าแสดงว่าในต้นซึกเนี่ย ที่เอาไปฝังไว้ตอนสมัยก่อนเอาเด็กมาฝังไว้เยอะเนี่ย มันก็คงจะวนเวียนอยู่กับแถวบริเวณอะไรเนี้ย แสดงว่ามันก็ยังเป็นอมนุษย์ที่เป็นเด็กในความรู้สึกมันอยู่ อย่างเงี้ย จะว่าไง อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ในยุคก่อนคืออิทธิพล <coughs> คือไม่เข้าใจสาระของวาเลนไทน์ที่แท้จริง สาระของเขาจริงๆมันเรื่องของความรักและเป็นไปตามแต่งงานกัน ไม่ใช่ มอบ เรื่องกายหรือเรื่องกามใช่กัน จุดประสงค์จริงๆก็คือว่าคนรักกันเขาก็จับแต่งงานกันสร้างครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปไม่ไปขวาง แต่ไปไปมาคนไทยเรามันไปไม่ถึงวาเลนไทน์เขา ในยุคนู้นนะปัจจุบันคงยังไม่มีปัญหาแล้ว ยุคนู้นน่ะเป็นยุคที่ การป้องกันตัวก็ไม่มี โอ้เด็กออกจากโรงเรียนบ้างอะไรบ้างต้อง drop เรียนกันบ้างอะไรสารพัดหมดเลย พระอาจารย์ก็เลยจัดโครงการอบรมเรื่องนี้ แล้วก็ซาซาไปจนทุกวันนี้ เนี่ยอบรมกันอย่างหนักเลยตอนนั้น ครูโรงเรียนต่างก็เลยเข้าไปจัดการว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย ตอนนั้นมันเกิดปลุกแล้วกระแสเรื่องรักวาเลนไทน์ก็ให้ดอกไม้ดอกอะไรดอกกุหลาบ สีแดงแก่กันมันไม่ให้แค่ดอกกุหลาบมันหนีหนีพ่อหนีแม่ไปด้วย <laughs> ก็ไปมีเพศสัมพันธ์กัน มันเป็นปัญหาสังคม มนุษย์เราบางทีมันเข้าไม่ถึง เราก็รู้สึกมัน มันก็เลยว่ากันไป อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง ตกลงโอเคนะโอเว่นนะ
โอโอเคครับ
โอเคแล้วแปลว่าอะไร
แปลว่าตกลงครับ
ตกลงไม่ไม่มีราคาอีกแล้วนะ
อืม
ต่อไปจะไม่มองมนุษย์เพศตรงข้ามให้เกิดราคะอีกแล้วนะ อ้าวยังเงียบอีก
จะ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 พยายามครับผม
พอจะพยายาม อืม เดี๋ยวว่า เดี๋ยวทำกรรมหนักๆเดี๋ยวเสียชีวิตไปเป็นอะไรเนี่ย กรรมกาเมทำให้เกิดเป็นอะไร
เห็นพระอาจารย์บอกว่ามันเป็น เป็นกระเทยห้าร้อยชาติ
เป็นผู้หญิงก่อนดิ
เป็นผู้หญิงคือ
เออเป็นผู้หญิงก่อน
เป็นผู้หญิงคือเขาข่มขืนห้าร้อยชาติ
โอ้โห
เป็นเป็นสุนัขเป็นต่างๆถูกข่มขืนห้าร้อยชาติ
โอ้โห พระนนท์ไง พระนนท์เคยทำกรรมกาเมไง ตอนนั้นท่านพระนนท์เป็นพระราชามหากษัตริย์ พระโพธิสัตว์เป็นที่ปรึกษา <coughs> ก็เลยไปทำกรรมกาเมเนี่ย คือเขาจะ เขาจะไปแต่งงานอยู่แล้ว ก็เลยไปพูดหลอกเข้ามาไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเขา พอทำกรรมเหล่านั้นตั้งแต่ชาตินั้นมาก็เลยตกนรกใช่ไหมพระอดีตชาติพระนนท์ แล้วต่อมาก็มาเกิดเป็นลิง พอเกิดเป็นลิงพอโตขึ้นมาก็โดนลิงจ่าฝูงกัดลูกอัณฑะขาด ใช่ไหม พอเกิดเป็นวัวก็ถูกตอน ถูกตอน แล้วก็มีแผลเวอะหวะตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงลูกอัณฑะนั่น ให้กรรมกาเมมันแรงอย่างเงี้ย ดูดิเนี่ย พระนนท์นะเคยท่านก็เล่าตัวท่านเองใช่ไหม นั้นทุกคนก็เจ็บปวดกันมาทั้งนั้น ตรงนี้ตรงนี้เราก็ ให้เข้าใจในในบทบาทในกระแสชีวิตให้ให้ชัด เอาและสมควรแก่เวลาแล้ว <coughs> เดี๋ยวให้พรกัน เล่าหลายเรื่องเลยวันนี้ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาภวาชิโต รมติกันโต จตุวังบวสาภิติโยวิวัต พระโรโควินาศภวัตวันตรายโย
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
ธนาสีเรสนิจังวุธา
จายโนจัตตารโอธัมมา
ทันติอายุวันโนสุขัง พระลังอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโต สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังโฆเมนาโต